ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีหญิงชราใจดีคนหนึ่งนามว่ายายเพียร ยายเพียรไม่ได้ร่ำรวยเงินทอง ไม่ได้มีหน้ามีตาในสังคม แต่ชีวิตของยายนั้นเปี่ยมไปด้วยความสงบและรอยยิ้ม ทุกเช้าตรู่ ยายเพียรจะตื่นขึ้นมาด้วยความสดชื่น กิจวัตรแรกของยายคือการหุงข้าว จากนั้นก็เก็บดอกไม้หน้าบ้าน ไม่ว่าจะเป็นดอกมะลิที่ส่งกลิ่นหอม หรือดอกพุดที่ขาวสะอาด มาจัดใส่พานเล็กๆอย่างบรรจง ยายจะนำข้าวสวยร้อนๆ และดอกไม้เหล่านั้น เตรียมไปวางไว้ที่หน้าบ้าน รอคอยพระสงฆ์ที่เดินบิณฑบาต เมื่อพระสงฆ์รับของแล้วเดินจากไป ยายก็จะพนมมือขึ้นจรดหน้าผากด้วยความสุขสงบ ในแต่ละวันเมื่อยายเดินไปไหนมาไหน แล้วถ้าเจอขยะตกอยู่กลางทาง ยายก็จะก้มลงเก็บไปทิ้งถังขยะอยู่อย่างนั้นเสมอ บางทีมีเศษแก้ว เศษตะปู หรือของมีคมอื่นๆ ซึ่งยายไม่เคยคิดเลยว่านั่นไม่ใช่ธุระของตน และคิดว่าความสะอาดและการป้องกันความปลอดภัยให้ผู้อื่น ก็เป็นบุญอย่างหนึ่ง ในยามบ่าย ยายเพียรจะหาเวลานั่งภาวนาอยู่คนเดียว ในมุมสงบของบ้าน ยายไม่ได้นั่งสมาธินานเป็นชั่วโมง แต่จะนั่งอย่างน้อย 15-20 นาที เพื่อกำหนดรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออก เพื่อชำระจิตใจให้สงบจากความวุ่นวายเล็กๆน้อยๆ ที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน เมื่อลืมตาขึ้นมา ใบหน้าของยายจะดูผ่องใสเหมือนดอกไม้แรกแย้ม เพราะคิดว่าใจที่สงบก็เป็นบุญเหมือนกัน บางครั้งชาวบ้านก็มาขอพริกบ้าง ลูกมะนาวบ้าง ซึ่งเป็นสิ่งที่ยายได้ปลูกเอาไว้ ยายก็มอบให้ด้วยความยินดี บ้างก็ฝากลูกหลานให้ช่วยดูแลชั่วขณะเป็นครั้งคราวบ้าง และในค่ำคืนก่อนที่ยายจะเข้านอน ยายเพียรจะสวดบทสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยสั้นๆ แล้วแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย ยายทำเช่นนี้ทุกวันเป็นกิจวัตรที่ไม่ได้ต้องเสียเงินเสียทองมากมาย แต่เป็นบุญที่เกิดจากกาย วาจา ใจที่บริสุทธิ์ บุญจากการให้ทานเล็กน้อย บุญจากการรักษาศีล บุญจากการเจริญภาวนาเพื่อให้จิตใจสงบ บุญจากการช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆ โดยไม่หวังผลตอบแทน และบุญจากการมีเมตตาจิตต่อทุกสรรพสิ่ง วันเวลาผ่านไป ยายเพียรก็แก่ชรา และถึงแก่กรรมไปอย่างสงบ ท่ามกลางความรักและความอาลัยของชาวบ้านทั้งหมู่บ้าน เมื่อนั้นจิตของยายเพียรก็ไปบังเกิดในภพภูมิอันผ่องใส นั่นคือสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ด้วยอานิสงส์แห่งบุญเล็กๆน้อยๆที่ยายได้สั่งสมไว้ตลอดชีวิต ทันทีที่จิตของยายเพียรอุบัติขึ้น ก็ผุดบังเกิดเป็นทิพยธิดาที่มีรูปกายงดงาม ผิวพรรณผุดผ่อง ดังสาวแรกแย้ม อายุประมาณ 16 ปีของมนุษย์ เปล่งปลั่งด้วยรัศมีสว่างไสว ประดับด้วยเครื่องทรงทิพย์อันวิจิตรตระการตา รอบกายของทิพยธิดา ประกอบไปด้วยวิมานแก้วอันโอ่อ่าตระการตา มีบริวารเป็นนางอัปสรที่งดงาม คอยปรนนิบัติ มีอาหารทิพย์อันโอชะ ปราศจากความหิวโหย มีสวนดอกไม้นานาพันธุ์ที่ส่งกลิ่นหอมฟุ้ง และมีเสียงดนตรีทิพย์บรรเลงขับกล่อมตลอดเวลา และได้เสวยสุขในทิพยสมบัติอย่างเต็มที่ มีอายุยืนยาวถึง 1,000 ปีทิพย์ หรือเท่ากับ 36 ล้านปีมนุษย์ ยามใดที่รู้สึกเบื่อหน่ายกับการเสวยสุข ก็จะพาเหล่าบริวารไปเที่ยวชมอุทยานทิพย์ต่างๆ เช่น นันทวัน หรือจิตรลดา หรือไปสรงน้ำในสระโบกขรณีอันใสสะอาด ทุกครั้งที่ได้เสวยสุข ความทรงจำเรื่องบุญเล็กๆน้อยๆ ที่ตนได้กระทำไว้เมื่อครั้งเป็นมนุษย์ ก็ผุดขึ้นมา ทำให้จิตใจของทิพยธิดายิ่งปิติยินดีและผ่องใสขึ้นไปอีก คติธรรมทิ้งท้าย บุญไม่จำเป็นต้องใช้เงินทองมากมาย แต่เกิดจากเจตนาอันบริสุทธิ์ และการกระทำความดีที่สม่ำเสมอ ทั้งทางกาย วาจา และใจ ย่อมสั่งสมเป็นพละกำลัง นำพาชีวิตไปสู่สุคติ และเป็นบันไดก้าวไปสู่ความสุขที่แท้จริงในภายภาคหน้า